ซึ่งตรงนั้นเองค่ะก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเนี่ยได้เคลื่อนกองทุนหลักประกันสุขภาพเข้าไปทำงานกับเรือนจำ เนื่องจากว่าถ้าเป็นคนทั่วไป Long Term Care ก็คือ Caregiver เข้าไปที่บ้านไปดูแลแล้วกลับ แต่เรือนจำไม่ใช่อย่างนั้นนะสภาพมันไม่เหมือนปกติคือ เอ่อมันจำเป็นจะต้องฝึกผู้ต้องขังในเรือนจำให้กลายเป็น ซี จี
ความเป็นเรือนจำกาฬสินธุ์เนี่ยเราติดหนึ่งในห้าเป็นเรือนจำที่เสียชีวิตสูงที่สุด ในประเทศไทยสูงกว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้วทีนี้โดยท่านผู้บัญชาการเรือนจำด้วยค่ะตรงนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านนะคะที่มาจุดประกายฝันบอกว่าเราต้องดูแลคนไข้ ให้อัตราการตายลดลงให้ได้แล้วทีนี้ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาแล้วเกิดการเรียนรู้และถอดบทเรียนจากเคสที่เคยเสียชีวิตมาค่ะว่าคนไข้ของเราอ่ะเกิดอะไรขึ้นพอมาศึกษาแล้วอ่ะเป็นเคสประเภทที่มีการติดเชื้อ นะคะแล้วพอ replay ดูสองปีที่ผ่านมาคนไข้จะมีเรื่องปัญหาเรื่อง poor hygiene ทีนี้ก็เลยมีทีมพี่เลี้ยงเนี่ยที่เขาทำงานอยู่ กับชุมชนที่เป็นหน่วยนอกอะค่ะในเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณภาคีเครือข่ายที่เขาได้ผลักดันเรื่องนี้เข้ามาให้เราได้เป็นคณะกรรมการร่วมกับทางเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์แล้วโชว์ให้เราได้เข้าไปอยู่ในกองทุนกปท.ค่ะแล้วเราก็ได้เขียนโครงการที่เราแบบอยากจะจุดประกายฝันในเรื่องการลดอัตราการตายของเราค่ะซึ่งทำให้เห็นแล้วว่าหนึ่งปีที่ผ่านมายอดผู้ต้องขังเราลดลง มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะที่เสียชีวิตค่ะทีนี้ชุมชนกรุณาเนี่ยมันก็จะคล้องกับการดูแลของ LTC นะคะซึ่งเรามี ซี จี ในการดูแลอยู่แล้วก็ ในส่วนของชุมชนกรุณาเข้ามาปุ๊บมันก็ทำให้คนไข้ของเราอะค่ะได้รับการดูแลทางด้านสภาพจิตใจแล้วก็ช่วยฟื้นฟูร่างกายของเขาอะค่ะผู้ต้องขังของเราเนี่ยก็คือมีการคัดเลือกนะคะเป็นผู้ต้องขังชั้นดีทุกคนจะได้รับการอบรมหลักสูตรอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำอยู่แล้วแล้วทีนี้พอมีโครงการของ ซี จี เข้ามาร่วมด้วยค่ะ Long Term Care เข้ามาเราก็มีการพัฒนาแล้วก็ยกระดับความรู้ตรงนี้ค่ะเพิ่มในกลุ่มของผู้ดูแลในระยะพึ่งพิงกลุ่มนี้ก็เป็นน้องของอสรจแล้วเนี่ยค่ะที่ได้รับการพัฒนาความรู้แล้วก็เอามาสอนเพื่อนๆ ในการใช้หลักวิชาชีพนะคะในการพยาบาลที่มันถูกต้องโดยมีเราที่เป็น ซี เอ็ม คอย cover เขาอยู่อะค่ะ แล้วทีนี้ผลที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาอ่ะสามารถที่จะไปช่วยเหลือเพื่อนๆได้จากหนึ่งแล้วเขาก็จะไปเล่าให้กันฟัง สอง สาม สี่ ผู้รับบริการก็จะเข้าถึงเราได้มากขึ้นค่ะ ในอนาคตข้างหน้านะคะถ้าเป็นไปได้เราอยากจะให้ผู้ต้องขังทุกคนเนี่ยได้รับการอบรมความรู้เรื่องของ ซี จี ไปด้วยกันทั้งหมดแล้วก็ถ้าเกิดมีงบประมาณสนับสนุนดีๆนะคะเราก็อยากจะต่อยอดเรื่องนี้เพื่อให้เขาได้อบรมทุกคน พออบรมทุกคนเขาก็จะไปบอกเพื่อนต่อเพื่อนถ้าเขาปล่อยตัวไปก็ต่อยอดนอกเรือนจำเขาไปเจอใครคนรู้จักอ่ะเขาก็จะสามารถเอาความรู้ที่เราอบรมเนี้ยค่ะไปใช้กับครอบครัวของเขาได้ แล้วก็มีความเป็นจิตอาสาไปในตัวของเขาเปลี่ยนค่านิยมและความคิดของเขาอะค่ะไปตลอดชีวิตค่ะ
หนูอยู่ที่บ้านก็ได้ดูแลแม่ แต่หนูดูแลแม่ยังไม่ทั่วถึงค่ะ หนูก็เลยตัดสินใจมาสมัครเป็น ซี จี ที่เรือนจำจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เพราะหนูไม่ได้ดูแลแม่อย่างเต็มที่ค่ะ หนูก็เลยเอาจุดนี้มาช่วยเหลือเพื่อนๆที่อยู่ในเรือนจำอาชีพเช่นผู้ป่วยติดเตียงก็ช่วยพาเขาไปอาบน้ำพาเขาออกกำลังกายทำให้เต็มที่ทำให้เต็มศักยภาพของหนูที่ยังไม่ได้ทำกับแม่นะคะค่ะสำหรับโครงการที่ฝึกให้หนูเป็น ซี จี นะคะ ข้อดีข้อหนึ่งเลยค่ะ หนูได้ได้รับความรู้จากการฝึกอบรม ซี จี ค่ะ ข้อที่สองก็คือหนูได้ปฏิบัติงานจริงค่ะ และก็ได้ช่วยเหลือเพื่อนๆที่ในเรือนจำค่ะ
ในเรือนจำคือมีผู้ป่วยเยอะมาก เยอะขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ ผู้ป่วยที่ ติดเตียง ผู้ป่วยไม่สามารถใช้ ใช้ชีวิตประจำวันด้วยได้ด้วยตนเอง ก็เลยแบบอยากช่วยเหลือ ไม่รู้ว่าจะช่วยเหลือยังไง ก็พอดีมีการเปิดอบรมการผู้ช่วยผู้ป่วยกับผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ชั่วโมงอะค่ะ ได้เห็น การพัฒนาของเพื่อนผู้ต้องขังจากคนป่วย จากที่เดินไม่ได้ จากที่นอนติดเตียง แต่ละวันแต่ละวันพัฒนาการของเขาจนสามารถเดินได้ เห็นความแตกต่างเกิดขึ้น เราก็มีความภูมิใจค่ะ ขอบคุณสปสช.นะคะ ขอบคุณท่านผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ขอบคุณโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ และคณะพยาบาลเรือนจำจังหวัดกาฬสินธุ์ทุกท่านค่ะ ที่มีโครงการดีๆแบบนี้ให้พวกเราได้ช่วยเหลือเพื่อนผู้ต้องขังด้วยกัน
กลุ่มเปราะบางอย่างอื่นเทศบาลดูแลหมดแล้วแต่ว่ากลุ่มผู้ต้องขังยังไม่ได้รับการดูแลเลย ก็เลยเกิดโครงการตัวนี้ขึ้นมาเอ๊ะ กลุ่มเปราะบางก็อยู่ในเรือนจำอีกส่วนหนึ่ง ก็เลยเกิดโครงการตัวนี้ขึ้นมาให้ผู้ป่วยเขาเรียกว่าเตรียมตัวตายเนาะ ผู้ป่วยระยะท้ายคือให้เขาอะ ให้เขาเห็นคุณค่าในตัวเองว่าเอ๊ะเราเจ็บป่วยนี้เราจะ ตายยังไง คือตายอย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีตายแบบสมศักดิ์ศรี รู้สึกว่าเป็นโครงการนี้รู้สึกผู้ต้องขังเขาได้รับการเห็นใจจากเพื่อนเขาเห็นคุณค่าในตัวเอง เขาไม่เคยได้รับการปฏิบัติอย่างนี้ เขารู้สึกว่าเขา ถ้าตายคงดีใจอะครับ ภูมิใจครับ ครับอันนี้ก็ขอขอบคุณ อันดับแรกครับคือซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็กองทุนเทศบาล ที่สำคัญก็คือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช ส่วนกลางก็สปสชเขต เจ็ด ที่ดูแลประสานทุกสิ่งทุกอย่างที่สำคัญคือลืมไม่ได้เลยคือ ท่านผู้บัญชาการเรือนจำดรจิรวุฒิปุญญาสวัสดิ์ ท่านเป็นผู้บัญชาการท่าน อยากสนับสนุนให้ เรือนจำจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นเรือนจำที่พัฒนานำร่องครับก็ขอบคุณมากๆครับ
ความทุกข์ทางกายหมอเขาจะเป็นคนดูแลหมอเขาจะเป็นคนบอกว่ารับยากินยาแต่ว่าความทุกข์ทางใจเนี่ยหมอก็ดีญาติก็ดีไม่สามารถทำให้เขาผ่อนคลายได้
บางทีผู้ป่วยหรือว่าญาติก็คือเมื่อถึงวาระสุดท้ายก็ไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งใคร มันไปช่วยเติมเต็มถึงว่าท่านจะอยู่ในวาระสุดท้ายแล้ว แต่ท่านก็มีความสุข ในระยะท้ายของชีวิตของท่านนะคะ